เนื้อคู่ของคนที่เกิดวันศุกร์จะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนฟังคำนาย อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะมาบอกลักษณะเนื้อคู่ของคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะนะศิลปินของเรานะอาร์ตตัวพ่ออาร์ตตัวแม่นะมีความร่าเริงแจ่มใสมีอารมณ์ที่เบิกบานเป็นพลังบวกของใครหลายๆคนนะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นอย่างไรมาฟังกันเลยนะเริ่มต้นจากคุณผู้ชายก่อนคุณผู้ชายที่เกิดวันศุกร์นะต้องบอกว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ยเนื่องจากคุณชอบคนที่เอาอกเอาใจมีเสน่ห์เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์มากๆแล้วคุณก็ชอบผู้หญิงที่มีเสน่ห์เช่นเดียวกันนะ คุณชอบผู้หญิงที่มีความพร้อมนะพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกนะมีความอ่อนโยนมีความอ่อนหวานมีความช่างเอาอกเอาใจดูแล take care เอาใจใส่ดีคำพูดดีการดูแลดีนะมีความเรียบร้อยมีความอดทนมีความเป็นผู้หญิง ผู้หญิงอ่อนหวานอะนะจะช่วยส่งเสริมนะให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันแบบเหมือนดีขึ้นดีขึ้นคือคุณมีความแบบร่าเริงแจ่มใสอยู่แล้วแล้วมีคู่ที่แบบ support กันแบบนี้ยิ่งทำให้ชีวิตของคุณดีมากๆเลยนี่คือลักษณะเนื้อคู่ของคุณแล้วคุณก็ชื่นชอบแบบนี้ด้วยส่วนผู้หญิงที่เกิดในวันศุกร์นะคุณก็มีความเขาเรียกว่าเป็นคนที่โดดเด่นอะโดดเด่นไปอยู่ตรงไหนก็โดดเด่นเพราะว่าคำพูดดีนะมีพลังบวกในตัวเองมีพลังความสดใสในตัวเองไปอยู่ตรงไหนก็เป็นความร่าเริงสดใสเป็นความสุขเคลื่อนที่นะเนื้อคู่ของคุณเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ มีความเป็น มีความเป็นคน support อะนะเป็นคนเป็นคนที่ support คุณมีความสุภาพนะมีความอ่อนโยนอ่อนหวานนะอาจจะไม่ต้องพูดเยอะเพราะคุณอาจจะเป็นคนพูดเยอะอยู่แล้วเขาคุณอาจจะชอบผู้ชายที่ดูมีความเรียบร้อยหน่อยนะเอ่ออาจจะไม่ต้องพูดมากแต่ว่าก็เอ่อมีความสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานนะแล้วก็ ชอบคนที่มี มีความสะอาดสะอ้านผิวพรรณดีบุคลิกดีดูอายุอาจจะไม่ต้องห่างกันมากนะไม่ไม่มากกว่าก็น้อยกว่าแต่ไม่มากกันจนเกินไปนะเพราะคุณมีลักษณะของความแบบเข้าสังคมด้วยอะไรต่างๆด้วยนะคุณน่าจะชอบคนที่อยู่ใกล้เคียงระดับเดียวกันนะรวมไปถึงว่าเนื้อคู่ของคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะแบบนี้มัน support คุณด้วยเพราะคุณเป็นเป็นแบบ สาวสังคมเนาะสาวสังคมที่ คุณอาจจะมีความ talkative นะในขณะที่คู่ของคุณอาจจะเป็นแนว support คุณมากกว่านะ support ให้คุณทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะทำคุณชอบทำอะไรคุณเป็นยังไงแล้วคุณรู้สึกดีก็ support กับคุณอะไรอย่างเงี้ยมันจะส่งเสริมให้ชีวิตของคุณมีความสุขมากๆนะสำหรับคนที่เหมาะกับคนที่เกิดวันศุกร์นะได้แก่คนที่เกิดในวันอังคารวันพฤหัสบดีวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นั่นเองนะเพราะว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เหมาะสมกับคุณไม่ว่าจะเป็นความช่างเอาอกเอาใจนะการ support ที่ดีนะ ใครตรงไม่ตรงอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไป